ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ ตอนเช้าของวันนี้เราก็จะมาดูพัฒนาการของลูกทุเรียนที่อยู่ในระยะเบ่งพูสร้างเนื้อนะครับ สำหรับลูกทุเรียนที่เรากำลังศึกษาอยู่ณขณะนี้นะครับ อายุของเขาตอนนี้ก็ได้ แปดสิบเจ็ด วันแล้วนะครับ ลักษณะของลูกทุเรียนที่มีอายุ แปดสิบเจ็ด วันนี้ โดยหลักๆแล้วเราสังเกตเรื่องของระยะการเบ่งพูของเขาจาก เจ็ดสิบ วัน แปดสิบ วันมาหา เก้าสิบ วัน ว่าเขาจะเบ่งพู เป็นอย่างไร เท่าที่เราสังเกตตลอดมาในช่วงที่เขามีอายุ เจ็ดสิบ วันมาถึง แปดสิบเจ็ด วันเนี่ย รู้สึกว่าการเจริญเติบโตของพูของเขานั้นชัดเจนมาก มีการเบ่งพูเบ่งเนื้อ ให้เราเห็นเรามาสังเกตได้ตามลักษณะของเปลือกนี่นะครับ เขาจะ สว่างไสวขึ้นหรือว่าเบ่งขึ้นมาได้อย่างชัดเจนนะครับ ลูกที่อยู่ข้างบนนั้นจะพัฒนาได้เร็วกว่านะครับ ลูกที่อยู่ข้างบนสูงๆนั้นสามลูกนั้นนะครับ เบ่งได้ชัดเจนมาก ทีนี้ก็จะเป็นการศึกษาต่อไปว่าเมื่ออายุของเขาถึง เก้าสิบ วันแล้ว เขาจะหยุดการเบ่งพูจริงหรือไม่ แล้วก็เมื่ออายุเขาได้ เก้าสิบ วันแล้วอีก สามสิบ วันข้างหน้านั้นก็จะเป็นช่วงระยะเวลาที่เขา มีการสร้าง น้ำตาลนะครับ สร้างน้ำตาล สร้างสี สร้างกลิ่น เตรียมตัวเพื่อเพื่อที่จะ สุกต่อไป ซึ่งปัจจัยที่อาจจะทำให้ทุเรียนเขาสุกตาม กำหนดนั้นมันจะมีหลายปัจจัยนะครับ หลักๆก็จะมีอยู่สามอย่างนะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือความอุดมสมบูรณ์ของต้น ไม่ว่าจะเป็นอาหารถึง ปุ๋ยถึงน้ำถึงนะครับ นั่นคือปัจจัยหลักที่หนึ่ง ปัจจัยหลักที่สองก็คือเรื่องของอายุผลนะครับ อายุผลเมื่อเขาเข้าสู่ร้อยกว่าวันไปหาร้อยยี่สิบวันนั้น คืออายุเขาถึงเขาก็จะสุกตามนั้น ปัจจัยที่สามที่จะทำให้องค์ประกอบของการสุกทุเรียนได้ครบถ้วนนั้นก็คือเรื่องของแสงแดดนะครับ ถ้าหากว่าช่วงที่อายุทุเรียน อยู่ในระยะอายุได้ หนึ่งร้อยสิบวันไปหาหนึ่งร้อยยี่สิบวัน ถ้าช่วงนี้แดดดีนะครับ แดดดีก็จะทำให้ ทุเรียนเหล่านั้นสุกตามระยะเวลาที่คาดการไว้นะครับ คือถ้าเป็นหมอนทองเนี่ยเขาก็จะสุกในห้วงระยะเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวัน ดังนั้นต้นนี้นะครับก็เป็นต้นที่เรากำลังศึกษาความเป็นไปนะครับ พัฒนาการของเขาอย่าง ต่อเนื่องนะครับ แล้วเราก็จะนำผลพัฒนาการแต่ละระยะของเขา มาให้กับเพื่อนๆได้ชมนะครับ สิ่งที่เราจะต้องระวังในช่วงนี้ก็คือเรื่องของหนอนนะครับ หนอนเชื้อราแมลงกระรอกอะไรต่างๆนะครับ เราจะต้องทำการพ่นปัจจัยป้องกันเอาไว้ เมื่อวานนี้ตอนหัวค่ำเราก็พ่นปัจจัยป้องกัน แมลงป้องกันเชื้อราป้องกันหนอนไว้แล้วนะครับ ตัวหนึ่งที่จะเป็นตัวแปรแทรกเข้ามาในช่วงทุเรียนใกล้จะสุกอย่างนี้ก็คือมอดนะครับ เราเคยเห็นมอดมาเจาะที่ลูกทุเรียนในช่วงใกล้จะสุกนะครับ ปีนี้เราจะพ่นทุกวันเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ